หอบเลยค่ะทุกคนค่ะใกล้จะถึงแล้วค่ะทุกคนนู่น อีกนิดเดียว ไปอีกนิดเดียวค่ะ ถ้าตรงนั้นคือสวรรค์เราใกล้จะขึ้นสวรรค์แล้วค่ะทุกคน ไปแล้ว ไหว
ไปหน่อย
เอา ไปค่ะ
ขึ้นเร็ว
เฮ้ย
ไม่ทีนึงเลย
ภูชีปะขาว สะดุดตามากเลยอ่ะ ฮะ สูงมากเลย เดี๋ยวรอชมตอนขึ้นไปข้างบนนะทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นฝั่งนี้ เน้น <laughs> เน้น เน้นน้อย <laughs> เก่งมากเลยเน้นน้อยนะ ถอดจีวรออกมา <laughs> สำหรับใครที่
เหนื่อย
เหนื่อยแล้วไม่อยากขึ้นบันไดสามารถขึ้นลิฟต์ได้นะคะทุกคน จะมี
นี่ครับ
ลิฟต์สำหรับผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ ส่วนเรานั้นมันคนแข็งแรง
ขึ้นลิฟต์กันดีกว่า
ขึ้นลิฟต์กันดีกว่าค่ะ วันนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวที่มุกดาหารนะคะนั่นก็คือ วัดภูมโนรมค่ะทุกคนค่ะหลายคนก็คงจะเคยมาแล้วนะคะ สำหรับแม่ใหญ่ปีที่แล้วไม่ได้มาเลยค่ะทุกคน
วันนี้เพิ่นจะ
ทางไปลิฟต์ไม่ต้องถอดรองเท้า นี่เดินไป
เพิ่น กำลังเตรียมงานเลย
เตรียมงานบรรพชา บรรบวชด้วย นี่ไงพ่อ ป้า นี่ไงป้าย นี่ไง ผ้าป่าเพื่อการศึกษา โอเคไป เราจะเดินขึ้นหรือเราจะขึ้นลิฟต์ โอเค ให้มันสัมผัสกับความยากลำบากเหรอ ว่าการเดินขึ้นมันเป็นยังไง โอเค ปิดกล้องก่อนก็ได้ ตัดไปที่ตอนขึ้นไปถึงแล้วนะทุกคนเดี๋ยวความจำมันจะเยอะ